สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยไม้ตาย อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มาดูเขาแข่งเรือยาว เอ้ยมาดูเขาแข่งเรือไอ้เขาเรียกอะไรเรือเจ็ตสกี
ขออนุญาตประกาศครับสำหรับ
อันนี้บรรยากาศ
สองลำที่เข้ารอบนะครับอันดับที่หนึ่งเมื่อสักครู่นี้นายธี
เขาแข่งเรือ บรรยากาศเขาแข่งเรือครับ เรือหางยาวอะไรใช่ เป็นเรือหางยาว
สองลำที่เข้ารอบครับลำแรกขอแสดงความยินดีกับธีรเดช ฟักเจริญจากกรุงเทพมหานครหมายเลข56และลำจากปรีชาจันย
บรรยากาศดีมากๆ พอดีมาขับรถผ่านมาเห็นเขาแข่งเรือ ก็เลยเดินมาดูสักหน่อย
และตอนนี้ครับต้องรักษาลายของตนเองไว้ห้ามตัดลาย
บรรยากาศแข่งเรือยาวแข่งเรือ เขาเรียกอะไรเรือแบบเครื่อง โอ้โห ไปโน่นแล้ว พอดีขับรถผ่านมาทางนี้ เห็นเขาแข่งเรือโดยบังเอิญก็เลยมา ถ่ายคลิปซะหน่อย แบบไม่รู้ข่าวมาก่อนเลยว่าเขามีแข่งเรือ คนมาเที่ยวเยอะพอสมควร บรรยากาศ คนมาดูแข่งเรือ โอ้โห สุดยอด แข่งเรือยาวแข่งเรือเขาเรียกแข่งเรืออะไรไม่รู้ เรือแบบติดเครื่อง โน่นถึงโน่น บรรยากาศแข่งเรือ สนุกมากๆมีของมาขายด้วยฝั่งโน้นฝั่งโน้นจะมีของมาขาย มีของกินมาขายเยอะเลย อันนี้เขากลับมาแล้ว เอียงเอียง บรรยากาศดีมากๆเลย
ขับคนเดียวเนาะ
เขากำลังแข่งเรือ เห็นแต่ไกล โอ้โหแซงแล้ว นำหน้าไปแล้ว โอ้โห สุดยอด ยอด นั่งดูเขาแข่งเรือ แข่งเรือยาว กับคุณกิตติ มีร่มด้วย ว่าแดดร้อนมาก โอ้ โน่นเห็นแต่หลังไวๆ ซูมได้แค่นี้
เนี่ยเครื่องกระชากอ่ะ เพราะว่าเห็นมีกล้อง นั่นหน้า เรือมันน่ะ กองทะเบียนนะน่าจะมีอะไรกวง